ถนนเฮนรี่ดูแรนต์นะครับ ภาษาแบบฝรั่งเศสมัน
อ่านว่า
อังรีดูนังนะฮะ
ขาเหลืออีกตั้งเยอะนะ
ครับหมดแล้วครับมีออเดอร์ครับ
มีออเดอร์คือ
ขาตรงเนี้ยหน้าตาดูจืด
ดูจืด
พูดตรงๆ
พูดตรงๆคือดูจืดมาก บ้าไปแล้วอะ งู
บอกเลยมัน
แบบ
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดด๋อย เด็ดเข็ดด๋อย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดด๋อย เด็ดเข็ดด๋อย
สวัสดีครับอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ถนนเฮนรี่ดูแรนต์นะครับ
เกลียดเฮนรี่ดูแรนคืออะไร
ฮะ ป้ายภาษาอังกฤษไงมันเขียนเฮนรี่ดูแรนต์แต่มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
แล้วภาษาไทย
มันเป็นภาษาแบบฝรั่งเศสมัน
อ่านว่า
อังรีดูนังนะฮะ
อังรีดูนังอยู่แถวสภากาชาดไทย
ริมรั้วจุฬาวันนี้เราจะมาชิมทั้งหมด2ร้านด้วยกัน
ของร้านเก่าแก่
เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของถนนนี้เลย
เป็นเจ้าแรกมาตั้งแต่ถนนลูกรังส่วนอีกร้านหนึ่งนะเป็นร้านขายขาหมูนี่เรายืนอยู่หน้าร้านขาหมู
ขาหมูมีชื่อว่าขาหมูกูเอง
กูเอ ง
เรียกได้ว่าขาหมูรสแดงแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีนะรถสีแดงคันนี้สมัยก่อนเขาขายอยู่บนฟุตบาทนี้
อ๋อ ขายมา26 ปีนะ
แต่ว่าแจ๋วนะคือร้านนี้เนี่ยวันหนึ่งเขาขายขาหมูเนี่ยประมาณ27ขานะรู้ไหม
อ่ะ ยัง
แล้วขายหมดขายหมดขายหมดนี่ที่เราเห็นตั้งไว้อยู่เนี่ย
จองแล้ว
จองแล้วแล้วมีคนซื้อหมดแล้วดีนะที่เรามาทันเราเลยได้2จานเต็มๆ
สวัสดีค่ะคุณพี่ พี่คะพี่ชื่ออะไรคะ
บอมครับบอม
บอมนะฮะ
บอม พี่บอมหนูอยากรู้ไอ้นี่คือจองหมดแล้วเหรอขาเหลืออีกตั้งเยอะนะ
ครับหมดแล้วครับมีออเดอร์ครับ
มีออเดอร์
ครับ
แล้วรู้ไหมเขาเปิดนะเป็น2รอบ
อะไร
รอบแรกเนี่ยเขาเปิดตอน9 โมงเช้าถึงเที่ยงและอีกรอบหนึ่งคือบ่าย 3ถึง3ทุ่มและเขาส่งทั่วไทยฟรีนะทั่วกรุงเทพฟรี
อ๋อคือส่งหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าบ้านเราอยู่ย่านสายไหมเราอยากกินก็คือโทรหาเขาแต่แค่ต้องเอาจำนวนนะเนาะ
ส่งฟรีครับ ไม่ได้ต้องจำนวนเยอะด้วยนะ เขามีลูกค้าแถวสายไหมเยอะ แล้วเขาก็ไปส่งบริเวณนั้น
พี่กายหนูไม่อยากจะพูดอะไร
คือ
ขาตรงเนี้ยหน้าตาดูจืด
ดูจืด
พูดตรงๆ
พูดตรงๆคือดูจืดมาก
ดูแบบเอ๊ะมันยังเคี่ยวไม่ข้นหรือแบบไม่ใช่หรือว่ามันตุ๋นแต่
แต่พอราดน้ำมาแล้ว ยังกันน้ำซอสจานเท่าไหร่ครับเนี่ยขาหมูเพียวๆอย่างนี้
บ้า
ถ้ารวมไข่ด้วยก็100ครับ
รวมไข่ด้วย100 บาทนะแต่นี่เยอะมากสำหรับ100 บาทนะ
น้ำนี่คือทำไมมัน
โอ้โหข้นมาก
ดูเข้มข้นขนาดนี้นะ
ดูข้นคลักมาก
ที่นี่สูตรน้ำข้นครับ
สูตรน้ำข้น
อ๋อเหรอ
จะไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นจะน้ำใสครับ
โอ้นี่ไงนี่ไง
นี่อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรคะพี่
เหมือนเป็นซอสหัวเชื้อ
น้ำพะโล้เนี่ยแหละครับ
น้ำพะโล้
แล้วเราค่อยใส่น้ำซุปใส่เข้าไป
เคี่ยวเคี่ยวเสร็จเคี่ยวแล้วมันก็จะมาเป็นแบบนี้ครับ
โอ้
ที่นี่น้ำจะข้น
คือพี่บอมเขาเคี่ยวน้ำจนมันกลายเป็นแบบซอสเลยอ่ะโอ
กว่าจะเคี่ยวได้นี่ก็ต้องเป็น2
้
ชั่วโมงนะครับ
2 ชั่วโมงกว่าจะเคี่ยวได้
เฉพาะเคี่ยวน้ำ
บ้าบอ
มันอยู่ที่ว่าไอ้การเคี่ยวเนี่ยรสชาติเนี่ยมันจะถูกปากเรามากน้อยขนาดไหนและเราจะสามารถให้เด็ดหรือเปล่าเนาะ
ลองเลย
ลองเลยเอ้าทำไมหน้าดูซีด
เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าแก๊งนั้นเป็นเจ้าถิ่นแก๊งเจ้าถิ่น
ซีด
ร้านสุรินทร์กูเองใช่ไหม
อะไรสุรินทร์กูเอามารวมกันหมดแล้วเนี่ยขาหมูกูเองโอ้
มา
โห ข้นคลักมากอ่ะ
มันข้นไปไหมอ่ะหนูชอบกินแบบที่ใส่
เอา นี่อย่างนี้เลยเพียวๆเลยมา โอ้โหกิน
สโลว์ปะเนี่ย
ไม่ต้องสโลว์ วันนี้เราจะถ่ายแบบปกตินะฮะเราจะมีช็อต slow นิดเดียวพอครั้งนี้แล้วโดนด่าเยอะเลย
ยังไม่เห็นหน้าเลยอ่ะแล้วชนนกินแล้วเป็นไง หน้าตาแบบนี้แปลว่าดี
ลอง
เพราะว่าเธอเก็บอาการไม่ได้
ลอง
หนูรู้
คือสิ่งที่กินไปยังติดอยู่ในซอกฟันแล้วมันแบบ
จริงเหรอเอาชิ้นนี้นี่ชิ้นนี้นะ ต้องกินแบบใส่ จิ้มเปรี้ยวๆหน่อย
บ้าไปแล้วอะบอกเลย
หืม
บ้าไปแล้ว ถ้าข้าวร้อนๆหน่อยนะ คลุกกับข้าวหน่อยนะ
ว้าว
มันเป็นขาหมูที่
โคตรเข้มข้นโอ้โห
คือเราเคยกินขาหมูที่เข้มข้นแล้วนะอันนี้เป็นขาหมูที่เข้มข้นที่สุดที่เคยกินมาแต่ไม่ได้เค็มนะ
ที่สุด คือเอาอย่างนี้น้ำราดเขาเนี่ยนะ
โอ้โห
มันไม่มีความน้ำและ
ไม่มีความน้ำนี่
เขาเคี่ยวจนมันเป็นเหมือนแบบเคี่ยว
เนี่ย
จนมันจับตัวเป็นหนืดๆอ่ะดูดิเป็นเหมือนซอสเลยอ่ะ
ดู ซอสอ่ะ เป็นซอสแล้วอ่ะเนี่ย
ดีมาก
โคตรคุ้ม
จะเล่าแบบนี้นะ ร้านไหนที่ว่า
ข้น
เคยไปกินมาแล้ว ร้านไหนที่ทุกคนคิดว่ามัน
เด็ด
โคตรเข้มข้นให้มาลองเจ้านี้ขาหมูกูเองแล้วจะบอกว่าร้านที่ไปกินน่ะมันข้นและมันรสชาติไม่จัดได้เท่านี้บอกเลยมัน
แบบ
มันใช่ คือเราสามารถที่จะเอาอันเนี้ย แล้วราดน้ำนิดเดียวใส่ข้าวเพราะมันข้นมาก
จริง
เราไม่จำเป็นต้องเอาน้ำราดเหมือนเป็นน้ำซุปอะ
เคยไหมไปกินขาหมูแล้วแบบพี่ครับขอน้ำเพิ่มหน่อยครับ
เออ
อันนี้ไม่ต้องมันอมเข้าไปอยู่ในตัวขาหมูดี
น้ำ
นุ่ม
โคตรเด็ดบอกเลย
หอม ไม่รู้จะยังไงเลยอ่ะคือพูดได้คำเดียวนะ โคตรเด็ด
โคตรเด็ดขาหมูกูเอง รีบมาบอกเลยนี่เรามาตอนประมาณ6 โมงกว่าคือเขาเหมาหมดแล้วไงขาหมูกูเองแฮร์รี่ดูแนทนะคะ
หมดแล้ว
อยู่หน้าสภากาชาดไทยบอกเลยว่าโคตร
เด็ด
ร้านต่อไปนะอยู่ข้างๆกันเลย
ไป
อะไรนะร้านอะไรสุรินทร์สักอย่างหนึ่ง
สุรินทร์
หมูปิ้งกูเอง
อ๋อเปลี่ยนชื่อร้านแล้วตอนนี้เป็นร้านชื่อสุรินทร์พาเพลินนะฮะแล้วบุฟเฟ่ยังมีอยู่ไหมครับ
นี่ครับน้ำจิ้มฟรีครับ
อ๋อน้ำจิ้มฟรีสุรินทร์พาเพลินน้ำจิ้มผักฟรี
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สรุปว่าพี่ขายอะไร
คือหมูย่างไก่ย่างนี่แหละครับ
หมูย่างไก่ย่าง
หมูย่างไก่ย่างที่พี่คิดว่าคือสุดๆเด็ดของพี่คืออะไร
คือปลาร้าสับครับ
อ๋อ
นี่ ก็สูตรเลย
อันนี้ป่ะครับ
ครับครับปลาร้าสับ คือมะเขือ นี่ฟรีครับมะเขือ
มะเขือ
อันนี้ปลาร้าไอ้ใส่แมงดา
ปลาร้าแมงดา
คือที่นี่มีน้ำจิ้ม3อย่างคือปลาร้าแมงดาปลาร้าสับน้ำจิ้มมะเขือ น้ำพริกน้ำเขือ
เขาบอกว่านี่แหละคือเด็ดของเขาเลยแต่ขายมาตั้งแต่ตรงนี้ยังเป็นลูกลังเลย อันนี้พี่อายุเท่าไหร่ครับ120ยังครับ
ยัง
เปิดมา30 กว่าปีได้ไหมพี่
ประมาณเราไอ้20 กว่าๆนี่แหละ 25เนี่ยเรา25
อ๋อเหรอ
อ่า
สรุปว่าพี่ขายหมูปิ้งไก่ปิ้งต่างๆปิ้งไม้เท่าไหร่หมูปิ้งอ่ะ
10 บาทครับ
หมูปิ้ง10 บาทไก่ละ
ไปก็10 บาทครับ
ไก่ 10
คือทุกอย่าง 10 บาทแล้วนะ
อ่า
อ๋อ
ไม้ละ10 บาท
ไม้ละ10 บาท
ก็คือข้าวเหนียว5 บาท
ส่วน อะไรนะน้ำพริกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้ำพริกฟร
น้ำพริกกับผักคือฟรี
ี พี่จะบอกว่าหนูพกตังมา40 บาทหนูอิ่มแน่นอนถูกไหม
ได้เลยครับ
ลอง
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราต้องลองไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถรู้เลยว่ามันจะเด็ด
หรือจะดอย
มาสวัสดีครับแม่ครับ นี่ใช่ไหมครับเราต้องเลือกตรงนี้ใช่ไหม โอเคแล้วเราก็เลือกเลยสวัสดีค่ะ
ใช้จานแล้วทีนี้ก็ใช้โฟม
อร่อยเหรอ
อร่อยไหม สวัสดีค่ะ
กินประจำเหรอ
อะไรนะไอ้น้ำจิ้มเขาอร่อยไหม
น้ำจิ้มไหน น้ำจิ้มไหนอร่อย อันกลางปลาร้าสับเคยดูอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยไหม
เหรอนี่พี่มาทำอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยคิดว่าเด็ดหรือดอย
ใช่
เด็ดค่ะ เหรอ
เด็ด โอเคเดี๋ยวลอง
ลูกค้าประจำ confirm มาแล้วเราต้องลอง หนูอยากกินเนื้อเนาะ เดี๋ยวขอไปเอาหมูอันนั้นมานะถูกไหมจ๊ะ
เป็นไงอันได้แซ่บ
อ๋อได้ใช่ไหม
อันไหนแซ่บ
แซ่บ
แซ่บหมดแล้วครับ
อันนี้แซ่บอยู่ปะ
แซ่บครับแซ่บหมด
หนูเอาหมูย่างค่ะ ได้มาแล้วคนละนิดคนละหน่อย
นะ คนละนิดคนละหน่อยนะอันนี้ก็คือหมูแดดเดียวนะแล้วก็เหมือนกันนะแล้วอันนี้ก็เป็นกึ๋น
คือเขามีเนื้อสัตว์เยอะแยะแหละไม้ละ10 บาททุกอย่างแต่เนี้ยเขาบอกว่า
ใช่
มันเด็ดที่น้ำจิ้มอันที่เขาแนะนำคือปลาร้าใช่ไหม
จะ ปลาร้าสับเนาะโอ้อันนี้อะไรครับ
ปลาร้าสับอ๋อ
หมู
เดี๋ยวหนูว่าจะกินน้ำจิ้มปลาร้าเธอกินน้ำพริกแมงดาได้ไหมเพราะหนูไม่ชอบกิน เอาละ ดี
ซิมเบิง
ที่ลูกที่แห้งๆลูก
หมู รอไม่บอก
อร่อย อันนี้ทำเองเหรอนะ อร่อย
เขาบอกว่าเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าตักเยอะๆมันจะแซ่บ
อุ๊ยตายแล้ว อร่อย ไอ้ปลาร้านี่อร่อยเลย
นี่ อย่างนี้นะฮะ
อร่อย ไม่น่าเชื่อบอกเลย มีกลิ่นได้กลิ่นปลาร้าแต่ไม่เหม็นแต่ได้กลิ่นความแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
เหมือนเครื่องเทศต่างๆอ่ะ
เครื่องเท ศหมักแบบข่าขิง
อุ้ยปลาร้าสับปลาร้าสับบอกได้เลยนะว่าเอามาเรื่อยๆเลย
อะไร
แมงดา
แมงดาอุ้ยน้ำลายเราไหลไม่ได้นะเรา
มันอร่อยมากจริงๆน้ำลายไหลอ่ะ
น่าเกลียดมาก
จริงๆ อร่อย
ไม่เอามันมีแมงดาใช่ไหมหนูไม่ชอบกิน
มีแมงดา เจ้าหอมแมงดา
เนี่ยหนูกินไอ้นี่
ใครไม่ชอบแมงดาอันนี้จะไม่ชอบแต่ว่าสำหรับกายแล้วกายโอเค
อันนี้คือ น้ำพริกมะเขือ
แล้วแต่คนชอบอ่ะ
อุ้ย
มาผมจะขาดอันนี้ไม่ได้
อันนี้อร่อยมาก
อยากให้บอกค่ะที่ขาคันอยู่
โหแต่บอกได้เลยนะว่ามันแซ่บมากโอเค บอกเลยทั้ง3น้ำจิ้มคือเด็ดหมดเลยแต่ถ้าจะเรียงลำดับนะบอกได้เลยว่าอันนี้มาเป็นอันดับหนึ่งคือปลาร้าสับอันนี้ยังไงก็มาเป็นอันดับหนึ่งวิธีการกินคือจ้วงเยอะๆแบบนี้ งึบน้ำตาลด้วยข้าวเหนียวงึบ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นทันที ถัดมา ถ้าให้เลือกระหว่างแมงดากับมะเขือผมชอบแมงดามากกว่าผมว่ารสชาติมันเข้มข้นกว่าแล้วก็
ว้าว
มันแบบ กินแล้วสดชื่น
บอกเลยว่า หน้าตาร้านดูธรรมดาดูแบบเอ๊ยยังไงนะจะเด็ดเนาะแต่พอกินเข้าไปแล้วคือ เปลี่ยนทัศนคติ
จริง
บอกเลยว่าดี
มาก
10 บาทข้าวเหนียว1 อันนะ5 บาท25 บาท25 บาทก็อิ่มได้กำเงินมาแค่25 บาทดีมาก
ดีมาก บอกเลยนะว่า
ร้านอะไรนะชื่ออะไรเอาชื่ออะไรเอาให้เขาพูดไป
ร้าน สุรินทร์อะไรดี
สุรินทร์
ไอ้บุฟเฟ่อีสาน
อะไรดีวะ
บุฟเฟ่อีสาน
บุฟเฟ่อีสานสุรินทร์สุรินทร์บุฟเฟ่อีสาน
เปลี่ยนอีกแล้ว
เพื่อนกันอะไรก็ว่าไป
เพื่อนกัน
เอาตั้งให้เขาตั้งให้เขา
สุรินทร์บุฟเฟ่สุรินทร์อีสานเพื่อนกันประมาณนั้น นะ
เอางี้เลยรวมให้หมด
ร้าน รวมให้หมด
สุรินทร์บุฟเฟ่อีสานเพื่อนกันกูเอง
บุฟเฟ่อีสานเพื่อนกัน กูเองเอาเป็นว่า
หน้ากาชาติด้วย
หน้ากาชาติเอาเป็นว่าหน้ากาชาติเนี่ยบอกได้เลยนะเดี๋ยวพูดพร้อมกันเลย1 2 3 เด็ด
เด็ด กี่โมงเบอร์กี่โมง
เปิดกี่โมงครับเปิดกี่โมง เปิด5 โมงปิดกี่โมงครับ
สี่ทุ่มก็แล้วแต่หมด
แล้วแต่หมดแต่ประมาณ 3-4 ทุ่ม
ก็สัก5 โมงเปิด 3-4 ทุ่มก็ปิดแล้วรีบมานะจ๊ะ อุ้ยถนนเส้นนี้เด็ดเยอะนะตั้งแต่ขาหมูยันร้านสุรินทร์นี่นะดีมาก
เด็ด โอ้เด็ดมากเอาจริงๆป่ะมาแวะแค่2ร้านแค่นี้ก็โคตรคุ้มแล้ว
กำตังมานะอันเมื่อกี้นะข้าวขาหมู40 บาทโอเคแล้วก็มากินอันนี้แก้มอีกนะสัก25 บาท30 บาท70 บาทบอกเลยกลับบ้านพุงโลท้องจะแตก
จริง
คุ้มมากจ้ะวันนี้อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยไปก่อนขอให้ตามรอยแล้วถ้าเกิดมาแล้วแบบ คิดว่าใช่สิ่งที่เรารีวิวคอมเมนต์มาบอกแต่ถ้าเกิดว่าไม่ถูกปากหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกเนาะเราจะได้รู้ว่าแบบอ๋อจริงๆแล้วคนชอบรสชาติประมาณนี้อย่างนี้นี่หว่าเหมือนกับเราไหมหรือต่างจากเรา
ถูกต้องถูกต้องก็ลองดูนะครับผมวันนี้อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยไปดอนนะไปดอนว่ะ
ไปโดนนะ
ไปดอนอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า เวลาเดิมเนาะ
จ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย อุ้ยอร่อย